สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณกันเหมือนเดิมนะครับ องค์นี้ครับเป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณที่ผมได้เช่ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับหลายท่านรู้แล้วนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นคุณพระเทพประทานพรนะครับปีพ.ศ. 2536 นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ พิมพ์รูปไข่นะครับ ต้องบอกนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยจะ มีพิมพ์รูปไข่พิมพ์เสมานะครับสำหรับเหรียญรุ่นคุณพระเทพประทานพรแล้วก็จะมีทางด้านของ รูปเหมือนปั๊มเทพประทานพรด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะโอเค องค์นี้นะครับเป็นรูปไข่เนื้อเงินสภาพสวยนะครับ พร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวพามาชมกันนะครับพระสวยๆนะครับเพิ่งได้เช่ามานะ เดี๋ยวซูมสักนิดหนึ่งนะครับนี่ครับ ผิวเนี่ยออกลุ้งๆนะครับออกลุ้งๆแล้วก็จมูกโด่งๆนะครับ เม็ดไข่ปลาบริเวณ รอบเหรียญเนี่ยโอ้โหครบชัดนะครับ ครบชัดนะมีเส้นรัศมีวิ่งตามเหรียญนะครับดูครับเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ฮะเห็นไหมฮะ โอ้โห ดูครับสวยลุ้งๆเลยครับ สวยลุ้งๆเลยนะถือว่า ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับองค์นี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะ เดี๋ยวผมพามาชมด้านหลังกันนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านหลัง ซูมเอานิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ด้านหลังเห็นไหมฮะผิวก็ออกลุ้งๆเหมือนกันนะครับ นี่ จะสังเกตนะครับ จะตอกโค้ดด้านหลังนะถ้าเป็นเนื้อทองแดงกับเนื้อฝาบาทจะตอกด้านหน้าองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับจะตอกด้านหลังเห็นไหมครับตรงนี้คือโค้ดนะครับ โค้ดนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับนี่ ตรงนี้นะคือโค้ด นี่ครับโอเค สวยงามครับสวยงาม สวยงาม เดี๋ยวให้ชมเหรียญไป อีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะอีกสักแป๊บมาให้ดูขอบข้างด้วยนะฮะ ขอบตัด โหองค์นี้ถือว่า สวยอีกองค์หนึ่งเลยนะครับได้เช่ามานะ